พี่น้อยย้อมผมจ้ะย้อมผมไว้แล้วก็เลยมานั่งอยู่ในตู้ผักมาเบิ่งลูกๆเพราะว่ากลางมื้อคืนนี่มันหนาวจ้ะมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานกลับมา เฮ็ดงานกลับมาก็เลยมาย้อมผมย้อมผมแล้วก็เลยเอ้ยเข้ามาเบิ่งเด็กน้อยในตู้อั่นจะคราวก่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาว แต่ว่าพี่น้อยก็ปิดอั่นประตูปิดหน้าต่างหมดนั่นล่ะว่า แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่เนาะ แต่ว่านั่น ก็ยังโอเคอยู่หนาวส่ำนี้ก็ยังพอสู้ได้อยู่ดอก เว้าแล้วก็สิมาเว้าเรื่องอั่นไปเฮ็ดงานมื้อเช้านี้ เป็นอั่นงานที่พี่น้อยเพิ่งจะรับใหม่เนาะจ้ะเนาะงานมื้อเช้าที่ไปเฮ็ดให้ พี่น้อยก็เฮ็ดงานมาก็หลายบ้านหลายหลังพี่น้อยก็บ่เคยเห็นว่าบ้านใดมันสิสกปรกโสโครกคักปานนี้เนาะ ที่ว่าสกปรกก็มันน้อยไปเนาะเลยเว้าเรื่อง ความโสโครกซะไปเลยก็แล้วกัน พี่น้อยโอ้ยเข้าไปในฮอดบ้านแล้วสิเฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีน้อ ถอยหน้าถอยหลัง อยากได้เงินก็อยากได้อะ ก็เลยคิดว่าเอ้าเฮ็ดซั้นเฮ็ดไปแล้วคันรอบต่อไปก็คือสิบ่สกปรกคักปานนี้ดอกก็ตัดสินใจเออเฮ็ดจนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่ยอมรับเฮ็ดก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนั่นล่ะ มันบ่ได้อั่นขับรถไปมันแค่เดินไปก็ได้หรือว่า ปั่นจักรยานไปก็ได้ ก็เลยรับ รับเฮ็ดให้เพิ่น บ้านอั่นสกปรกสกปรกแถมอั่นยังมีอั่นหมามาเลี้ยงอีกจักว่าขนหมาจักว่าเศษหมาอาหารหมาเขา ปล่อยให้มันไอ้ คลุกคลีอยู่กับคนคักโพดนะ เศษอาหารหมาชามข้าวหมากินแล้วมันก็เลอะมันก็เทอะมันก็ หมาเนาะ <laughs> พี่น้อยก็ว่าบ่อยากเฮ็ดงานบ้านที่หลังใดที่มีสัตว์เลี้ยงพี่น้อยบ่อยากเฮ็ดให้ซั้นเดะ เลยก็เลยอั่นเห็นเพิ่นมีหมาอยู่ตัวเดียวก็ว่าเออมันคือสิบ่บ่เลอะเทอะดอกตอนคุยกันเนาะ โทรศัพท์คุยกันก็ว่าบ้านเธอมีหมาบ่เขาว่ามีหมาตัวหนึ่งเด้อว่าซั้นว่า เออตัวเดียวคือสิบ่สกปรกหลายความคิดของพี่น้อยเนาะ แต่ว่าคันคนดูแลความสะอาดมันก็สิบ่สกปรกดอกมันก็สิบ่เหม็นบ่หยังดอกเนาะแต่ว่ามีบ่เฮ็ดอิหยังเลยนะ ก็บ่บ่แม่นบ้านคนเฒ่าเดะบ้านอั่นครอบครัวนี่ล่ะบ้านครอบครัวไอ้ มีลูกสองคนมีหมาตัวหนึ่งไอ้ ครอบครัวหนุ่มสาวนี่ล่ะ แต่ว่านั่น ปล่อยให้บ้านสกปรกคักโพดพี่น้อยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดจนแล้วล่ะเฮ็ดในห้องน้ำเฮ็ด ไอ้ห้องน้ำนั่นนั่น กว่าสิเข้าไปเฮ็ดได้ ก้าวขาแล้วก้าวขาออกอยู่หั้นแหละว่าโอ้ยสิเข้าไปในห้องส้วมห้องน้ำสิเจอแนวใดน้อ ผู้ใดเป็นคือพี่น้อยบ่ ก้าวขาเข้าห้องน้ำ บ่ทันได้เปิดไฟเดะเออ ย้านเห็นสิ่งบ่ดี ปิดไฟซะก่อน เฮ็ดไฟพอมัวๆสลัวๆฉีดน้ำยาเข้าไป ให้น้ำยาไอ้ให้มันกัดให้มันไอ้นั่นความสกปรกฉีดน้ำยาดับกลิ่นเข้าไปอีก <laughs> พี่น้อยก็ป้องกัน ป้องกันเจ้าของดีอยู่ดอกพี่น้อยไปเฮ็ดงานพี่น้อยจิมี จิมีโอนอาวุธครบมือพี่น้อย ใส่หน้ากากใส่ถุงมือใส่อิหยังครบชุดเลยพี่น้อยบ่นั่นแล้วก็จะมีรองเท้าสำหรับเฮ็ดงานพี่น้อยนะพี่น้อยคันคันไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานบ้านที่พี่น้อยรับใหม่ๆพี่น้อยจิบ่ จิรอบคอบไปอยู่พี่น้อยบ่ฮู้ว่าบ้านนั้นมันสิเจออิหยังแหน่นะ แต่ว่าบ้านใดที่ไปเฮ็ดให้ประจำแล้วมันสะอาดแล้วพี่น้อยก็ สิฮู้ว่าพี่น้อยสิเตรียมอิหยังไปแหน่ คันหลังใดแม่เฮ็ดรับใหม่ๆนี่ก็สิ เตรียมการไปพอสมควร <laughs> ก็เฮ็ดจนแล้วล่ะจ้ะเฮ็ดแล้วแล้วก็ สะอาดสะอ้านก็ บ่เหม็นบ่หยังเขาก็ขอบคุณเขาก็ ขอบคุณเราว่าเราเฮ็ดงานให้เขาสะอาด ว่าบ่สะอาดจั่งใดเนาะเบิ่งสูพากันอยู่จั่งใดสูคือพากันอยู่ได้ อือเอามือป้ายหม้องใดว่าซั้น ขี้ฝุ่นน่ะปั้นช้างได้เป็นโตสองโต โอ้ยคนเมืองนอกยังมาเฮ็ดสกปรกแท้บ้านก็ดีๆงามๆแม่นบ่คือบ่ดูแลรักษาแหน่คือบ่นั่นคือบ่ดูดฝุ่นแหน่จนพี่น้อยอดถามเลาบ่ได้ว่าพวกเธอดูดฝุ่นบ้านแหน่บ่นี่ว่าซั้นว่าพี่น้อยถามเลยเดะ เขาก็เลยบอกว่าดูดแหน่เป็นบางครั้งว่าซั้น กูว่าคือสิบ่เป็นบางครั้งล่ะมันคือสิบ่ดูดเลยล่ะ เครื่องดูดฝุ่นมันก็ยังอยู่ในห้องเก็บของอยู่มันคือสิบ่ดูดเลยล่ะกูว่าจนขนาดนี้แล้ว อันหมอนเหมือนผ้าอยู่จันโซฟาแต่ว่าคนแต่ว่าหมานั่นเนี่ยอยู่นำกันร่วมกัน ขนหมงขนหมาว่าซั่น กลับมาฮอดบ้านพี่น้อยก็โอ้โอ้โอ้ยอาบน้ำก่อนอืมอาบน้ำแล้วก็เลยว่าโอ้ยผมขาวผมหงอก ก็เลยย้อมผมนำ <laughs> ย้อมผมแล้วก็มานั่งอยู่ในสวนมานั่งเว้าให้พี่น้องฟัง เอาก็เนาะ บ่แม่นนั่งเว้าดอกนั่งจ่มเรื่องไปเฮ็ดงาน มันอึดอัดมันไอ้บ่คิดว่ามันสิเป็นขนาดนี้ซั้นดอกว่าแต่ว่าพู้นละบัดนี้จะไปเฮ็ดอีกก็ อีกสองอาทิตย์แต่ว่าพี่น้อยบ่ไปเฮ็ดให้เขาทุกอาทิตย์พี่น้อยไปเฮ็ดแค่ อ่า สองอาทิตย์ไปเฮ็ดให้เขาครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าพี่น้อยก็ต้องไปเฮ็ดหม้องอื่นนำอะนะ พี่น้อยเฮ็ดงานไอ้แทบจะทุกมื้อ กลับมาก็มาเฮ็ดงานบ้านเจ้าของนำทั้งงานลาดงานหลวงงานในบ้านงานนอกบ้านงานใน เบิ่งลูกเบิ่งเต้าดูแลลูกดูแลเต้าดูแลผักพี่น้อย หมูหมากาไก่บ่มีก็ส่ำว่า ก็ส่ำว่ามีล่ะมันยุ่งยุ่งอีหลี แต่พี่น้อยเป็นคนที่แบบว่าเห็นบ้านเห็นเรือนสกปรกรกเลอะเทอะบ่ได้อะพี่น้อย บ้านเจ้าของนี่พี่น้อยทนบ่ได้จ้ะพี่น้อยเก็บพี่น้อยกวาดพี่น้อยนั่น จ่มให้ผู้นั้นจ่มให้ผู้นี้แล้วจ่มจนว่าจ่มจนเมื่อยพุ่นล่ะพี่น้อย จ่มจนมันน้ำลายฟูมปากพุ่นละ อืมไผสิซังก็ซังไผสินั่นก็นั่นในบ้านพี่น้อยพี่น้อยบ่ จ่มให้ลูกจ่มให้ลูกสะใภ้ ว่าเรื่องลูกสะใภ้แล้วก็อันนั้นคันแข้วเดี๋ยวมื้อหลังสิมานินทาลูกสะใภ้ให้ฟังเด้อพี่น้อง พี่น้อยละมึนคักว่าผู้ใดเป็นคือพี่น้อยบ่ บอกมาละปวดหัวโอ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเบิ่งพืชเบิ่งผักแล้วก็ฟังพี่น้อยจ่มคลิปหน้าจะมาจ่มให้ฟังอีกเด้อค่ะเด้อ พอได้โล่งๆเนาะค่ะเนาะบ่จ่มบ่เว้าบ่หลายมันก็สิอึดอัดอยู่ในหัวอกหัวใจอกมันสิระเบิด ก็เลยมาเว้าให้ฟังจ้ะมาเว้าเรื่องอะหม้องเฮ็ดงานจ้ะมื้อหน้าจะมาเว้าเรื่องลูกสะใภ้ <laughs> แม่ย่ากับลูกสะใภ้ปัญหาโลกแตก โอ้ยเนาะเบ้ยเบิ่งผัก เอาฟังไปเบิ่งผักไปเนาะจ้ะเนาะวันนี้ก็สิได้เวลาไปล้างผมแล้วจ้ะได้ไปเฮ็ดเสริมสวยจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อไปสระผมไดผมให้งามๆกันเด้อค่ะเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่มานั่งฟังพี่น้อยสลอแสแลเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ